นี่นะคะตอนนี้น้ำท่วมขนาดนั้นเลยนะคะแม่ๆค่ะ วันนี้มาเอาเด็กอ้วนกลับบ้านนะคะ ก็เลยจะให้อาบน้ำก่อนเนาะ นี้ตรงทางที่แบบ เราเดินทุกวันนะคะที่เรา นอนเอง ไม่ว่าเจอน้ำนอนเลย นู่นนะคะน้ำท่วมหมดแล้วนะคะ นี่ ตรงที่เป็นสระนะคะตรงนี้ น้ำเข้าหมดแล้วเนาะ นี่นะคะ เรามารับน้องงามโชคกลับบ้านนะคะดูเล่นน้ำใหญ่เลยนะคะเอาไม่วาดกินหญ้า <laughs> ไม่วาดลอยน้ำกินหญ้าเลยนะคะ ลอยน้ำกินหญ้าเลย เอาไม่วาดอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน โอ้ยดูงามโชคตีลังกาใหญ่มูลนะคะอู้ ดูงามโชค มุดน้ำใหญ่เลย น้ำเยอะ นะคะน้ำท่วมน้องช้างของเราแล้วนะคะดูงามโชคสนุกใหญ่เลยนะคะ ถูกใจใช่เลยนะคะ น้องงามโชคนี่ถ้าเรื่องน้ำต้องไว้ใจเขานะคะเรื่องน้ำที่อยู่แล้วนะคะตอนนี้ ไม่มีที่ผูกแล้ว ผูกก็ผูกแบบกลัวๆนะคะกลัวช้างตกน้ำเนาะ เหมือนที่เป็นข่าวนะคะ ช้างตัวเล็กตกน้ำเพราะตัวเล็กเขายังไม่รู้ว่ายน้ำเนาะถ้าเจอแบบน้ำ เยอะๆเนาะก็ โอ้ยงามโชคลอยกินหญ้าแล้วนะคะ <laughs> งามโชคลอยกินหญ้าแล้วตัวนาอม <laughs> ไม่วาดที่ลังกาแล้ว ไม่วาดมุดแล้ว โอ้ยงามโชคลอยน้ำกินหญ้าเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลย นอนลงลูกนอนลงนอนลงโอ้ โอ้โอ้ย เอาแม่วาดขึ้นแล้วเหรอ โอ้โห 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 ไปไหนไปไหนกันจะไปไหนกันเนี่ย จะไปไหนกัน งามโชคจะไปไหน น้ำเยอะนะลูกไปไหนไม่ได้นะ มอไซค์มานะมอไซค์มา ระวังลูกระวัง มีเด็กมาทำอะไรเนี่ย เด็กเข้ามาทำอะไร ตกสระเด้องามตกสระเด้อ ถอยถอย มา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  มามาแน่แน่แน่
เอามือจับนี่นะ
มา เดี๋ยวถูกเบ็ดถูกอะไรเขาลูกมา มางามมาแล้วไปกินหญ้าตรงสวนมนนั่นก็ได้ตัวละ ค่อยๆเด้อค่อยๆเดี๋ยวตกเดี๋ยวลาตกสระเด้อ จุจุจุ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งสาดนะ
หัวไหน หลังกูเต็มเลย
ดูนะคะงามโชคไม่ยอมฟังพี่นะคะ ดูมุดไปทั่วเลยนะคะ ไม่ฟังพี่นะคะดู เอา ไปหาต้นไม้ที่เขาเคยเล่นนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยคึกคักคึกคัก คึกคักจังเลย คึกคักจังเลยงาม ไปพังป้ายวัดแล้วโอ้ย อะไรหรอกเนาะ อย่างนี้นะคะแม่ค่ะไม่ยอมฟังพี่ควานเลยนะ ถ้าได้มาอยู่ป่าแล้วมาเล่นน้ำ ตะเลิดนะคะ นี่เขาเอิ้นเด็กเล่นตะเลิดค่ะ เล่นตะเลิด เล่นเกิน มีเสียงด้วยขี้คุยอีก ขี้โมอยู่คนเดียวอีก
จำพี่จำน้องพวกเราจำไม่ได้แต่พวกนั้นจำได้มันมีอยู่มีกินไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายบ้างก็ได้ขึ้นมาวันนี้ยมบาลท่านปล่อย
<laughs> ดูนะคะไม่ยอมฟังพี่ ไม่ยอมให้พี่จับนะคะ
ตามเทียงใหญ่เทียงนาสาราท่าน้ำร้อง หิวร้องหาพี่หาน้องแต่เราไม่ได้ยิน สมชายไปเทียงนาไปซอกกระตาซอก เข้า
พี่เขาก็ไม่เรียกนะคะ
เห็นคนเยอะ
ดูนะคะขยะเยอะแยะเลยนะคะแม่ๆค่ะ ขยะลอยในน้ำเนาะ
ๆกามาวจรนู่น มาตั้งแต่
โอ้พี่เขาเรียกโอ้โอ้โอ้
พวกนี้ก็ไม่มาหิว
<laughs> โอ้ยเนาะ กว่าจะถึงบ้านนะคะ
มาเยี่ยมยอพอคอย
กว่าจะถึงบ้าน
ถามข่าวลูกหลาน
เลาะข้างทางตลอด
บุญทำทานไหมเข้ามาวัด
วันก่อนนั้นพาพี่เวียกับพี่เสียนะคะวิ่งอ้อมเลยนะคะ
หน้าน้อมฟังธรรม อีกไม่นานนักหรอกเราจะได้ไปพานพบพอกันบนสวรรค์นู่น
กว่าจะจับได้ เล่นน้ำเตลิดเปิดเปิงนะคะพี่น้อง
บุญเข้าตาเข้าประดาดินไม่สนใจไปเล่น
เพราะว่าช้างเด็กเนาะเขาก็จะไม่นิ่งเหมือนช้างโตนะคะ
การพนัน
เขาก็เล่น
ตามทุ่งตามท่าวัดไม่เข้าพระเจ้าไม่
เกิน
ดาเหล่านี้ก็เศร้าใจ
เล่นเวอร์เล่นวัง
เอ้ยตาไม่บอดก็ไม่มองดูบ้านดูเมืองหูไม่หนวกไม่
กลับบ้านแล้วนะคะ
เมืองเขาเนาะ เจ้าไม่เป็นคนที่คนที่การไม่ปากวากดังเวือกมีเท้าหาอยู่หากินได้ไหนไม่ทำบุญทำทานทำบุญตักบาตรวันเข้าตาข้าวประดับดินโอ้ยเสียดายเจ้าเด้จะตกนรกหมกไหม
น้ำท่วมหมดแล้วนะคะแม่ๆค่ะ น้ำเยอะมาก
เทวดาเหล่านี้ก็เศร้าใจ
ฟังธรรมะไปด้วยนะคะ
ส่วนพวกเปรตก็สมสารเข้ามาบางทีเห็นพี่เห็นน้องฟังธรรมจำศีลอยู่อุโบสถอยู่ทำบุญทำทานก็ดีใจ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลก็อนุโมทนาสาธุการให้พรสาธุเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ยอายุมั่นขวัญยืนมั่งมีสีสุขจะได้ทุกข์ได้ยากลำบากลำบนขาดแคลนสิ่งใดตายไปแล้วได้ไปขึ้นสู่สวรรค์
ตอนนี้ก็เดินอุ้ยอ้ายกลับบ้านแล้วค่ะ ดูข้างหลังไปเพราะแม่ตุ้ยเดินไม่ทันช้างแล้วนะคะ
ส่วนเปรตพวกยากหนึ่งมองหน้ามองหลังคอยคนโน้นคนนี้ดูหน้าคนนั้นก็ไม่มี
หอบแล้วค่ะ <laughs> ดูท้องแม่วาดแหลมมากเลยนะคะแม่ค่ะดูนะคะ
หันไปหันมาก็ได้เห็นข้าวห่อข้าวปลาข้าวประดับ
มือก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ
ไว้ตามต้นไม้ในวัดก็ไปกินกินแล้วก็ให้พรผู้ที่ให้ทานสาธุเด้อให้เจ้ายืนยาวมั่นอายุมั่นขวัญยืนมั่งมีมีได้จะได้ทุกยากลำบากนานาประการทรัพย์สินสมธรรม
ตอนนี้พี่ๆเขาก็มารับปลากลับบ้านเลยเนาะน้ำท่วม
เป็นหลั่งไหลเทมาเมื่อตายไปแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์
สูงมากเลยนะคะ ก็ให้เขาได้มารีแลกซ์ตัวเองข้างนอกบ้างเนาะ อยู่แต่ในโรงเรือนก็ เดี๋ยวเขาจะเบื่อนะคะ เขาจะเบื่อ เขามาอยู่ข้างนอกเขาก็จะสดชื่น แต่ก็ไม่มีบริเวณให้อยู่ มากนะคะ เพราะว่าน้ำขึ้นนะคะ น้ำขึ้นสูงมาก เราต้องหาหลักให้น้องงามโชคอยู่เนาะ เพื่อที่จะไม่ให้น้องตกน้ำตกท่านะคะ เราก็มาดูเรื่อยๆนะคะ มาดู ว่าเวลาน้ำขึ้นอ่ะ ขึ้นเร็วมากเลยนะคะ แม่ๆค่ะ น้ำขึ้นเร็วมากเลย ตอนนี้เด็กๆของเราก็เดินกลับบ้านแล้วค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา น้องๆช้างนะคะ งามโชคบักหลา Family นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายด้วยนะคะ ทักทาย ทักทายสะกิดสะกิดแล้วนะคะ ดู ทักทายพี่ๆข้างทางนะคะ หนูไปแล้วนะ หนูกลับบ้านก่อนนะครับนะคะ